นำข้าวดอยไปปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำไปผสมกับแป้งมัน และใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ กระเทียม เกลือ พริกไทยป่น และน้ำร้อนที่เตรียมไว้ ค่อยๆเติมน้ำร้อน จากนั้นใช้ไม้พายหรือมือนวดแป้งให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำมันและนวดแป้งอีกครั้งให้เข้ากัน เมื่อได้แป้งที่มันเซ็ตตัวแล้วนำมาปั้นเป็นแท่งและก็มาแว็ก แล้วนำมานึ่งให้มันสุก เมื่อสุกแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ1คืน จากนั้นนำมาหั่นให้บางๆ เมื่อหั่นเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำข้าวเกรียบไปตากแห้ง เมื่อตากแห้งเสร็จแล้ว เราก็พร้อมที่จะทอดได้เลยค่ะ เมื่อน้ำมันเดือดเราสามารถนำข้าวเกรียบใส่ลงไปได้เลยค่ะ ข้าวเกรียบก็จะฟูฟูนะคะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วข้าวเกรียบก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ คือกรอบหอมอร่อย ใครที่สนใจทำข้าวเกรียบนะคะ สามารถนำสูตรเราไปทำได้เลย